คือเราตัวเล็กอะไซส์ที่ได้มามันยังไม่ได้แนบน้องมาก แต่ก็ถือ
แต่ว่ามีอย่างเลย จะเข้าห้องผ่าแล้วค่ะนะคะค่ะทุกคน
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
โอเค สู้ๆค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ
โอเคหนึ่งสองสามโอเค
น้องก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราจะเข้าห้องผ่าตัดกันเลยเด้อ เดี๋ยวรอคุณหมอมาเอิ่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ที่คลินิกของแม่หมอนะคะ เป็นการผ่าตัดแบบดมยาสลบที่โรงพยาบาลเอกชน นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนไม่ต้องเสี่ยงตุย ไปฉีดยาสลบทำตามคลินิกนะคะไม่ทำการเสียเวลานะคะ เราก็จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วเด้อ ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ทุกคนเราตื่นเต้นมากๆเลยอะเป็นการเข้าห้องผ่าตัดครั้งที่สองนะคะ อันแรกก็คือผ่าตัดคลอดนะคะ ที่สองก็คือผ่าตัดหน้าอกค่ะ เข้าห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนอนรอแม่หมอนะคะ บ๊ายบายทุกคนจ๋าเจอกันอีกทีนะคะ นี่จ้าทุกคนหลังผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือใส่ซิลิโคนแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะแม่หมอก็มาแต่เช้าเลยค่ะ หนูยังบ่ทันตื่นเลยค่ะ แม่หมอก็ทำการมาเยี่ยมหนูนะคะ ทุกคน ดีใจมากเลยเห็นหน้าแม่หมอแล้วหนูอยากคุยกับแม่หมอมาก เฮ้ยทุกคนแม่หมอเป็นคนที่คุยสนุกแล้วก็ใจดีแบบสนุกอีหลีพ่อแม่พี่น้องค่ะ แบบเป็นกันเองสุดๆเลยนะคะ นี่แม่หมอก็มาช่วยหนูพยุงตัวขึ้นนะคะ แล้วก็พี่พยาบาลพี่ๆที่คลินิกนะคะ ก็มาช่วยนะจ๊ะหนูแบบว่าท่านในซื้อในซวงอย่างเลยค่ะแม่หมอคะแม่หมอก็มาช่วยนะคะ แล้วก็จะมาแนะนำเรื่องการรักษาแผลเรื่องการรักษานมของเรานะคะแม่หมอก็เอาชุดชั้นใน
แม่
support bra นะคะ มาให้หนูใส่นะคะ ทุกคนหลังจากที่ใส่ support bra เสร็จแล้วนะคะแม่หมอก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะ อธิบายเสร็จแล้วพ่อใหญ่ไพบูลย์ก็เอาข้าวมาให้หนูกินอีกแล้วค่ะพี่น้อง เอาข้าวมาให้หนูกินทุกตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงหิวข้าวบ่ตัวกินข้าวบ่ตัวตัวเอียงอะไรใดๆบ่คือแบบเราเป็นห่วงหนูแบบสุดขีดทุกคนค่ะแล้วหอดนอนกับบ่หลับหนูก็คิดนำเราแล้วก็คิดนำหนู ขอบพระคุณเด้อที่ดูแลกันฮักเด้อจุ๊บๆกระต่ายเลยค่ะเป็นเสริมแบบดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์นะคะ
ของ
อีก เจ็ด วันนะคะ เดี๋ยวกระต่ายจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนการพักฟื้นนะคะแม่หมอก็บอกว่า ห้าถึงเจ็ด วัน แล้วก็รอยแผลผ่าตัดของกระต่ายจะอยู่ที่ฐานนมนะทุกคน หลังจากออกโรงพยาบาลมาแม่หมอก็ติดพลาสเตอร์กันน้ำซึ่งจะนัดมาเปิดแผลอีก เจ็ด วัน อันนี้กระต่ายก็อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะคะ ทุกคนค่ะก็อาบน้ำได้ปกติเลยหลังอาบน้ำเสร็จก็มีการเช็คว่าน้ำเข้าไปหรือไม่นะคะ ทุกคนอีก เจ็ด วันเจอกันนะคะ ตัดไหมเด้อจ้าจุ๊บๆ
ครับ โอ้ยอีวันที่สองแล้วค่ะทุกคน เดินไม่ปกติเลย
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
มามาแม่เร็ว
กอดกันกอดกัน
มาไปเล่นของเล่นเร็ว
เพื่อนนะ
เล่นของเล่นเลย
นี่คนเรียกอยู่นี
นี่มานี่มาเล่นของเล่นไหนเล่นมีอะไรเล่นบ้างมาเร็ว
่
ไหนเหรอ
แย่
เยอะแยะเลยเหรอ ปิ้งไก่ก็มีนะ
ใครเรียกแม่เมื่อกี้น่ะ
ใครเรียกแม่
ใครเป็นคนเรียกแม่
อ่ะกิน งำ